สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีสสเพื่อไทยวรชัยเหมะยืนยันวันที่เจ็ดสิงหาคมจะมีการพิจารณาร่างพรบนิรโทษกรรมที่เสนอโดยตนเองและคณะเพียงฉบับเดียวพร้อมท้าพรรคประชาธิปัตย์หากเกิดความวุ่นวายจากพรบฉบับนี้จะขอให้รัฐบาลยุบสภาให้ประชาชนเลือกตั้งใหม่ สิบสามนาฬิกาเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติพลโทภราดรพัฒนถาบุตรยืนยันกรอบการพูดคุยสันติภาพครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องของการลดความรุนแรงอย่างเป็นรูปธรรมย้ำคลิปขู่ฆ่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นของปลอม สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีสาธารณสุขไต้หวันเริ่มสำรองวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าสำหรับคนหลังพบระบาดครั้งแรกในรอบกว่า ห้าสิบ ปีโดยพบหมาลิงติดเชื้อตัวแรกเมื่อ สิบเจ็ด กรกฎาคมและขณะนี้มีหมาลิงติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีก สิบเจ็ด ตัวโดยยังไม่มีคนหรือสุนัขติดเชื้อแต่คาดว่าจะมีวัคซีนสำหรับคนราว สามพัน โดสมาถึงวันศุกร์นี้ส่วนวัคซีนสำหรับสัตว์มีอยู่เกือบ สี่หมื่น โดสและจะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าแสน โดสภายในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สิบสี่นาฬิกาอธิบดีกรมชลประทานเลิศวิโรจน์โกวัฒนะยืนยันสถานการณ์น้ำฝนปีนี้สามารถรับมือได้แต่อาจทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังเฉพาะพื้นที่บ้างย้ำจะไม่เกิดสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่เหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่